ะานักง,งานเก็บบูเบอรี่เก็บบูเบอรี่จฟอดได้ไง้ยได้ฮอีไทำาฮยมีกไลดวทำน่มีไม่ไม่โคตรจะเฮ็ดเอดงจ้ะ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พาฝรั่งหน่อยไมยางเก็บอันนบูเบอรี่จ้าบ่มีเนวากวดเอาขึ้นพี่พี่เพื่อนเห็นพี่พี่บางช่องเพื่อนอันมีเนวากวดกวดเอาเนาะนนี้กวดบ่มีจ้าบ่มีก็อมาเก็บเอาเก็บว่าจะไหนดิสกีข้าดมุ้ยเก็บเอาว่าใจไปเห็ดเยี่ยมจ้า Nikolaj Du skal ikke helt der <laughs> yeah. det kun til op Det er da i hvornår man Det er mere Det er ja yeah. Au det her Det her der yeah. Skal vi sætte kammer Jeg apa Mà phút đêm nghệ Cái ý kiến là mũi gì hả?

Had it

เข้า er. <laughs> มั้ยสกาวิปล็กเลยบัมมีแนวากวดเอาจากตรงนี้หลายหลายแต่ว่าบัมมีแนวากวดน่าเก็บเลยทีละลูกอองกองเต็มเลยอ่ะต้นนี้ยังดุกแค่โอ้ยทำรูเมนู

จมูกอะไรกันเมียนี่พนักง,งานเก็บบูบรีเก็บบูบรี่จมกฟอดได้ไหมเจ้เอไ่ทำมีย่ยีกลเดีวทำแนี้ไไชอร์

บอกมากเก็บ,อ,กยบกกยอยูหนีว่ามาเลยแต่ไปมาเก็บอยู่ป่ามันงสูงนะพอดิ่งนกมาเฮ้ อีกผ้าสิจะพากันเก็บได้แค่นี้ละแม่กับลูกจะพาก,กันกลับบ้านละเนี่ยอีกอีกผาใส่เหรอมึงมึงดูสกือบถ่านเลมุยแม่เก็บแต่ว่าลูกเป็นค้นเท่ถิ่มจ้ะเล่นละเล่นละ จ้าก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ้าพอกันคลิปหนาขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะแม่จ้าขอบคุณและสวัสดีจ้า